สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยผมกับช่างโต้งนะครับกับอีกเครื่องหนึงนะครับกับมาส่งให้กับลูกค้านะครับ มาสาธิตนอดบ้านนอดซองนะครับผมมารีวิวกันหน้างานจริง ๆ ครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับก็คัดแยกนะครับ พวกสิ่งจะปนเม็ดหญ้าออกก่อนนะครับ ผมลูกค้าว่าเขามีแต่เม็ดหญ้าเปลี่ยนถังให้นะครับ ผม เป็นล้นแล้ว นะครับ ตัวนี้นะครับคัดแยกในหญ้าออกนะครับ ผม เอ่อกำคึกมึกนะครับ ผม เพิ่นปลูกหญ้าไว้นะครับ เขามันไปเกิดแซม ปลูกหญ้าไว้มันบ่พอเขามันเลยไปเกิดแซมมันวะ ก็เลยไปเกี่ยวเอาไปเกี่ยวเอาหญ้าแล้วมาแยกเอาเขาออกมันวะ นะครับ เนี่ย นะครับ ว่ามันธรรมดานะครับ เนี่ย พอเราปลูกหญ้าไว้นะครับ เขามันเลยไปเกิดแซม ก็เลยซื้อเครื่องนี้นะครับ มาคัดเอาหญ้าออกเอ่อคัดเอาเขาออกจากหญ้านะครับ เนี่ยครับ ผม นี่อีกทางหนึ่งนะครับ ผม กำคึกมึกนะครับ ผม ปลูกหญ้าไว้บังเอิญว่านกคาบเข่ามานะครับ เขามันเลยมาเกิดแซมหญ้านะครับ ก็เลยมาคัดเข่าออกจากหญ้า เนี่ยโอ้ยสะอ่อนเม็ดหญ้าครับผม นะครับผม อ่าเครื่องสีข้าวไข่มุกสยามครับผมก็ตอนนี้รีวิวจริงนะครับ สาธิตจริงนะครับเนี่ยเขาเขาที่ตากไว้นะครับ ผมจะเอามาคัดแยกนะครับผม นะครับ ส่งจริงรีวิวจริงนะครับ ผมตรงปกไม่จกตาครับผม ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามรับชมผลงานให้เป็นกำลังแรงใจช่างโต้งเด้อครับผม ผู้ใดที่ติดตามนะครับ รับชมนะครับ หรือเป็นลูกค้าช่างโต้งนะครับ ขอให้โชคดีถูกหวยรวยเบอร์ครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินใช้ตลอดปีตลอดไปนะครับ ผมต้อนรับปีใหม่นะครับ ส่งท้ายปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่กับมีแต่สิ่งดีๆนะครับ ผมเข้ามาในชีวิตครอบครัวครับผมประสบความสำเร็จนะครับ ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ